สมศักดิ์ รับเลิก พรก.ฉุกเฉิน จังหวัดชายแดนใต้ทันทีไม่ได้รับมีบางส่วนกังวลความปลอดภัยสั่ง เลขากบฉะ ลงพื้นที่รับฟังทุกอำเภอ วันที่ 26 กันยายน 2566 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน กบฉะ กล่าวถึงความคืบหน้าในการพิจารณาเรื่องการบังคับใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าการต่อพระราชกำหนดฉุกเฉินออกไป1เดือนจะครบในวันที่ 17 ตุลาคมขณะนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 แล้วหลังจากมีการขยายไปโดยฝ่ายเลขานุการกบฉะได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วโดยรับฟังทั้งกองทัพฝ่ายปกครองและตำรวจเป็นหลัก จึงได้สั่งการให้รับฟังจากผู้นำสาขาอื่นทั้งศาสนา โรงเรียนและฝ่ายการเมืองรวมทั้งผู้บริหารท้องถิ่นด้วย หลังจากรับฟังทุกภาคส่วนแล้วอาจจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแต่หากถึงวันที่ 17 ตุลาคมแล้วยังเหลืออีกหลายอำเภอที่ไม่ได้รับฟังปัญหาเราจะรับฟังต่อโดยถือเป็นการปฏิบัติงานรูปแบบใหม่ส่วนจะสามารถยกเลิกใช้พรกไก่ฉุกเฉินทั้งหมดได้เลยหรือไม่ผมคิดว่าคงยังเพราะมันอันตรายเกินไปที่เราจะไปตัดสินใจแบบผลีผลามขอให้รับฟังให้ทั่วถึงก่อนซึ่งจากการรับฟังในสัปดาห์แรกที่ผมได้ลงพื้นที่ไปพบว่าบางส่วนยังไม่เห็นด้วยอยากให้ปรับแนวทางให้รัดกุมปลอดภัยก่อนดังนั้นต้องใช้เวลานายสมศักดิ์ กล่าว นายสมศักดิ์กล่าวว่าสำหรับรอเรือบอใบไม้ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายสามารถทำให้การทำงานในภาคใต้ได้ดีเพราะบังคับให้บันทึกภาพและเสียในช่วงการจับกุมตัว ผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกเจริญศักดิ์หินเทาว่าที่พบทบ.ระบุว่าไม่ขัดหากรัฐบาลจะยกเลิกรอเรือกอไก่ฉุกเฉินแต่ต้องมีเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ทำงานนายสมศักดิ์กล่าวว่าก็ต้องพูดคุยกันเพราะวันนี้ฝ่ายเลขานุการกบฉะก็ลงพื้นที่ต้องหารือทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง